อ้าวนี่วิวยังไม่กลับเหรอเนี่ย โอเค โอเคค่ะ
วิวยังไม่กลับแล้วค่ะ
อ่ามา อันนี้กูอินเสิร์ตตั้งแต่ตีนเลยนะเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น นั่งนั่งโซฟาใหญ่อะนั่งโซฟาใหญ่เออตรงกลางอะค่ะ เอารูปโดมออกหน่อย ระวังปลาลิ้นหมาออกนั่งดีๆ สวยๆมาห้าสี่สามสอง ไหลไม่สั่นเหรอ โอเคขอบคุณแม่หนิงค่ะ อ่ะเดี๋ยวมีซ่อมมุกอันนึงค่ะอ๋อเอาแกรนแกรน